พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำเลยครับ
ปั่นโป
The Emerald Coffee Shop ครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่โรงแรม The Emerald นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์นะครับอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่นานาชาติในราคาพิเศษจากปกติ 1,700 บาทลดเหลือเพียง 1,299 บาทตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม
เติมเต็มมื้อดินเนอร์ให้พิเศษไปกับบุฟเฟ่นานาชาติโรงแรม The Emerald ถนนรัชดาภิเษกกับห้องอาหาร The Emerald Coffee Shop ที่จัดเสิร์ฟความฟินมาครบทั้งเอเชีย ยุโรป และอาหารไทย มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่แก๊งซีฟู้ดครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรม ปูม้า หอยหวาน กุ้งแม่น้ำเผา หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ เจอกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรสแซ่บและที่ขาดไม่ได้เลย กับข้าวต้มกุ้ยที่มีข้าวและเครื่องเคียงมาให้เลือกแบบตาแตกขาหมูสูตร The Emerald ถ้ามาแล้วไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงข้าวต้มปลากระพง ซุปเห็ดทัฟเฟิลและซูชิพรีเมียมแบบไม่อั้น เมนูโฟกรา เนื้อวากิวปลาไหลญี่ปุ่น เทมปุระ เทปันยากิ แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี นอกจากนี้ครับ ยังมีเมนูลับกับมุม Carving Station 7 วัน 7 เมนูครับ วันจันทร์ฟินไปกับสเต็กเนื้อออสเตรเลีย ข้าวเกรียบปากหม้อ อังคารซี่โครงแกะกับซอสเครื่องเทศกะหล่อจี้ที่หาทานได้ยาก วันพุธปลาหิมะ ซอสครีมมิโซะขนมครกชาววัง วันพฤหัสกุ้งกุลา ซอสกระเทียมดำ กล้วย เผือกและมันทอด วันศุกร์สเต็กแซลมอน ซอสเม็กซิกันซาลซ่า และกาหล่อจี้ วันเสาร์สเต็กเนื้อออสเตรเลีย ขนมครกชาววัง วันอาทิตย์ขาแฮมอบน้ำผึ้ง ซอสแอปเปิ้ล กล้วย เผือก และมันทอดครับ และพิเศษสุดๆตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะฟินไปกับเมนูโอโทโร่ซาชิมิที่ทานได้แบบไม่อั้น ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานและเครื่องดื่ม เลือกได้ตามความชอบเลยจ้า อิ่มอร่อยไปกับบุฟเฟ่นานาชาติได้ทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครบจบที่ 1,700 บาทเท่านั้น
อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนด่วนๆเลยนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่นานาชาติลดพิเศษเหลือเพียง 1,299 บาทเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ปั่นโปรร้านที่ 2 ครับชื่อว่าร้านทำยอดข้าวไก่ซูวีครับเป็นร้านที่เอาไว้ pick up นะโทรสั่งแล้วเข้าไปรับอาหารเองได้เลยร้านเขาตั้งอยู่ที่ซอยตากสิน 9/3 นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับสั่งอาหารผ่านทางไลน์นะครับ @ทำยอด .bkk หรือโทรสั่งได้ที่เบอร์ 989656559 ครับ แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับ อิ่มอร่อยครบ 5 กล่องครับ รับอีก 1 กล่องฟรีไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2567 ครับผม
และโปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับ เมื่อสั่งอาหารผ่านทาง Line Official นะครับ @ทำยอด .bkk นะครับ หรือโทรสั่งอิ่มอร่อยครบ 139 บาท ลดพิเศษครับ เหลือเพียง 89 บาทเท่านั้นครับ ร้านไก่ซูวี รีวิวแตกของ 3 พี่น้องที่รังสรรค์เมนูเด็ดด้วยใจรักไก่ที่เลี้ยงด้วยสมุนไพรปลอดยาชีวนะ เมนูแนะนำของทางร้านครับก็มีดังนี้เลยฮะข้าวสะโพกไก่ซูวี ข้าวอกไก่ซูวี เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ แต่เราสามารถเลือกเป็นข้าวมันหอมได้นะครับ ใครที่อยากกินไก่ซูวีแบบจุกๆ ก็สามารถสั่งเป็นเมนูกับข้าวได้ มีทั้งอกและสะโพก เมนูข้าวไก่ซูวีของทางร้านเนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อมซอส homemade มีให้เลือกถึง 5 สูตร ซอสเสฉวนหม่าล่า ซอสมิโซะหอมน้ำมันงา ซอสจิ้มแจ่วข้าวคั่ว ซอสน้ำยำทรงเครื่อง ซอสน้ำปลาทรงเครื่อง ซอสของทางร้านเนี่ยไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ปิดจบด้วยเครื่องเคียงทีเด็ด ไข่ออนเซน ไข่เป็ดต้มยางมะตูม ผักขมน้ำมันงา มะเขือเทศดองน้ำปลา สามารถ enjoy ความฟินนี้ได้ทาง Delivery ทุกแพลตฟอร์มนะครับ หรือสั่งกับทางร้านโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกัน และทางร้านก็ยังรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงต่างๆ ครับ มาได้หมดเลยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับกับโปรโมชั่นของเขาครับ สั่งอาหารผ่านไลน์แอดของเขา หรือโทรสั่งได้ที่เบอร์เลยนะครับ แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับ อิ่มอร่อยครบ 5 กล่องรับฟรี 1 กล่องเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนลาจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 นะครับ ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 62 ปีครับผม
ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้งสูตร original และสูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับ หาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House_official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse ครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับช่วงพ่อลูกปันโป
ปันโป
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.